สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็บ้านสวนลีลาวดีนะครับผมจะพาบอสจากทีม Osuka นะครับคุณแทนนะครับพาไปลุยสวนมะม่วงเดี๋ยวจริงๆชิมแอบชิมไปแล้วนะเพราะว่าเมื่อเช้านี้มีมะม่วงสุกหลายอย่างนะครับก็เดี๋ยวพากันไปชมในสวนนะครับวันนี้ไหนๆบอสมาแล้วไปเดี๋ยวเราไปชมสวนกันดีกว่านะครับ
ครับ ใช่ใช่ ได้ครับ โอ้
ก็จริงๆมัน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 มีสุกบ้างแล้วนะครับคุณแทนก็อันนี้น่าจะเป็นมะม่วงไทยนะ
ที่ที่คุณเคย ครับ อ่า
อ่ามะม่วงลิ้นงูเห่า
ลิ้นงูเห่าไม่เคยได้ยินเลยพี่
อ่าถูกต้องอ่านี่เป็นมะม่วงไทยที่
เป็นฝาดหรือว่าเป็นหวานหรือว่า
สามารถทานกับ อ่าเขาเรียกอะไรข้าวเหนียวมูนได้ตอบโจทย์นะเนี่ยเดี๋ยว
อ๋อ โอเค
ก็จะมีนะครับที่คุณแทนไปชิมมาบ้างแล้วก็
อ่าใช่
จะมีมะม่วงสีสันนะ
ได้
ก็เดี๋ยวลองไปดูสีแดงๆบ้าง
ได้ครับพี่นพ
เอาไปฝากน้องๆทีม Osuka นะอ่ะเดี๋ยวเราเดินกันมาทางนี้
ทำไม ต้นมะม่วงของสวนนี้ไม่สูงอะพี่
ไม่สูงครับเพราะว่าเราเอาแนวความคิดของสวนที่ไต้หวันเอามาปรับใช้นะเพราะว่ามะม่วงที่สวนผมเนี่ยจะลงระยะชิด
ครับ อ๋อ
อ่าเพราะว่าเราจะได้ดูแลโรคแมลงได้ง่ายใช่เนี่ยดูอย่างเนี่ยพอฝนเริ่มมาใช่ไหมครับโรคแมลงมาละ
ได้ทั่วถึงอ่า ครับ อ่า
นี่ด้วงเขาเรียกว่าด้วงกีดใบ
ครับ
มาก่อนเจ้าของเรียบร้อยครับกินยอดไปแล้วอ่าเดี๋ยวเรามาดูก็คือ
<laughs>
วันนี้คือ เอาไว้ให้ทางทีม Osuka ได้มาชิม
ครับ
สุกปากตะกร้ออีกแล้ว
สุกปากตะกร้อ
อ่าใช่ที่เราเอาไปชิมกันนี่ก็คือลิ้นงูเห่าเหมือนกัน
ลิ้นงูเห่า
อ่าหลายหลายคนอาจจะแบบเจอในส่วนของในตลาดจะได้กินมะม่วงทั่วไปแต่ที่นี่จะมีมะม่วงแปลกเยอะมาก
โอเค ครับ อ่า พันธุ์แปลกๆเยอะ
ใช่ครับก็มีสีสันนะ
เพราะว่าเหมือนอันอย่างอย่างอย่างสวนพี่นพก็คล้ายๆกับของ Osuka ใช่ไหมครับก็คือ
อ่าใช่ใช่
พัฒนาแล้วก็ develop พวกแบบมะม่วงอะไรพวกนี้เองใช่ไหมครับอ่า
ใช่ใช่นี่ครับ นะเรามาดูที่ห่อห่อไว้บ้างนะครับจริงๆเดี๋ยวจะเก็บ
อันนี้เขาห่อไว้ทำไมนะครับอุ้ยสวยมาก
ไป นี่ คือป้องกันแมลงนะ ป้องกันแมลงนะครับป้องกันแมลงสวย
โอ้สวยสวยสวย
อ่ะสวยเด็ดโชว์เลยนี่
เด็ดเลยใช่ไหมครับ
ฮึบ
อ่า
อ่าอันนี้คือเป็นมะม่วงที่ทั่วไปแหละครับคือตัวนี้เป็นสายพันธุ์ที่มาจากไต้หวันเหมือนกันชื่อ
อ๋อ
ยูเหวินหรือแดงจักรพรรดินะ
ยูเหวิน
วันนี้ก็เหมือนพาทีมผู้บริหารมา
อ่า
มาช็อปชิมชิล <laughs> อ่าเดินอาจจะรกหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องตัดหญ้าของ Osuka นี่แหละมาตัดนะครับ
อ๋อโอเค
ก็นี่นะครับมะม่วง
ครับ
ก็จะมีในส่วนของสีสันมากมายสีแดง
ครับ มีสีม่วงมีสีอะไรพวกนี้
อ่าใช่มีหลายสีมากก็คือเราจะห่อไว้ก็จะมี
ครับ
อย่างตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงเนาะ เวลาห่อมันก็จะสวยๆหน่อยนะนี่เป็นไง สวยมาก
อ๋อ
อ่านี่ให้คุณแทนโชว์นี่ นี่ครับ
นี่
นะเจอแดด อันนี้ม่วงกุ้ยเฟยอ่า
กุ้ยเฟยนะครับ
ใช่มีน้องมดมาแล้ว
เริ่มมาแล้วใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ครับ ก็จะมีสีสันสวยงาม
ได้ครับ
เดี๋ยวฝากมะม่วงไปให้ที่ออฟฟิศด้วยนะ
ได้ครับ
อ่าก็มีมะม่วงในส่วนของน้ำปลาหวาน
มาที่นี่ได้ตลอด
ใช่ได้ชิมได้ตลอดนะครับเพราะว่าก็ได้เห็นของแปลกๆนะ
ใช่ครับ ใช่
วันนี้ก็ถือว่าได้พาบอสมาในสวนละก็ทุกท่านหากใครสนใจในส่วนของเครื่องมือแบรนด์ Osuka วันนี้ก็มายืนยันนะครับว่ามี
ครับ
ซี อี โอ ตัวเป็นนะครับมาเดินในสวนเรียบร้อยนะครับ
อ่า
ไม่ต้องกลัวว่าทางผมจะเป็นพี่มิตรหรือเปล่านะครับ
ใช่ครับ อ่า
มันอาจจะไม่ใช่เป็นมิตรมอม้าสระอิต่อเต่ารอเรือนะอาจจะเป็นมอม้าสระอิจอจานนะครับ
จอจาน
เพราะว่าเจอกันเยอะ
ใช่
คือต้องบอกว่าทางเราทำในส่วนของ พัฒนาหลังบ้านร่วมกัน
ใช่
ดังนั้นเครื่องมือที่ไปจากผมก็คือได้มาจากของ Osuka แท้แน่นอนนะครับ หากใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อผ่านบ้านสวนลีลาวดีได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้ก็
ใช่ครับ
ขอบคุณบอสด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่นพ
บอสคุณแทนนะครับ ก็คือที่ได้มาเยี่ยมชมบ้านสวนลีลาวดีนะ
ครับ ใช่ครับ
อ่าครับผม
มีความสุขทุกครั้งที่มา
แล้วก็ อ่ามีความคุณแทนมีอะไรฝาก เอฟ ซี บ้านสวนลีลาวดีไหมครับ
ก็สำหรับใครที่กำลังเอ่อเลือกสรรหาเครื่องมือช่างเอ้ยหาเครื่องมือสวนนะครับต่างๆนะครับสามารถทักเข้ามาหาที่เพจร้านสวนลีลาวดีได้เลยนะครับ
ได้ครับ
ใช่แล้วก็ในเรื่องของเอ่อเครื่องมือตรงเนี้ยคือสั่งไปมั่นใจแน่นอนเพราะพี่นพเขาดูแลตั้งแต่หลังจากสั่งไปแล้วก็ให้คำปรึกษาไว้ตลอดนะครับ
ใช่ใช่ครับ เขาบอกว่าอ่า เอฟ ซี ที่สั่งจากทางผมนะครับก็
ครับ
ทาง Osuka นะครับคุณแทนรับประกันหกเดือนนะครับแล้วก็หลังจากหกเดือนไปแล้วเนี่ยทางบ้านสวนลีลาวดีดูแลตลอดอายุการใช้งานไม่ว่าจะเป็นสั่งอะไรนะครับ
ใช่ อ่า ครับ
เรื่องของการเคลมเรื่องของเครื่องเสียต่างๆนะครับถ้าเราดูแลได้นะครับเราก็สามารถส่งมาซ่อมที่ทางผมได้แต่ถ้าเกิดมันเป็นเคสใหญ่ก็ส่งเข้าไปที่ศูนย์เนาะเพราะว่าตอนนี้มีศูนย์เรียกว่า Service Center ไปเยี่ยมชมมาแล้วนะครับศูนย์ใหญ่มากเพราะว่า
ครับ อืม ใช่ครับ Service Center ใช่ครับ ใช่
ทาง คุณแทนพาทัวร์นะครับมันรู้สึกจะไปเจอคุณภูมินะครับก็คือ
ครับ ใช่ครับ
เป็นระบบนะครับพอดีวันนั้นอยู่แล้วมันอาจจะค่ำเลยเราก็เลยหนีก่อนหนีกลับบ้านก่อนก็เป็นระบบ
อ่า ใช่
FIFO นะครับเขาดูแลในส่วนของอะไหล่หรือ
อืม
เครื่องที่ส่งเข้าไปเนี่ยก็จะทำเป็นระเบียบแล้วก็
ใช่ครับ
เป็นรูทเลยนะครับคือส่งเข้ามามีการดูแลของลูกค้าอย่างดีไม่ต้องกลัวนะครับ
ใช่ ใช่
ดูแลทั้งบอสเองนะครับแล้วก็ดูแลทั้งคนขายเองไม่ต้องกลัวครับซื้อแบรนด์นี้ไม่ผิดหวังนะครับอ่าครับผม
ครับ ใช่ ได้ครับ ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งเรื่องของเอ่อ สินค้าคุณภาพดีๆได้ทั้งมะม่วงมาด้วยนะครับโอเค
ใช่ ต้องมวยด้วยนะครับวันนี้ก็มาถึงช่วงมันแก่จัดพอดีเลยนะเหมือนคุณแทนเลือก
อ่าโชคดี
ช่วงมาพอดีนะครับคือมาที่นี่ช่วงที่มันมะม่วงสุกดู
<laughs> ใช่ครับ
เต็มสองไม้สองมือเลยครับพออันนี้
ใช่
ก็จะให้ถือตะกร้ามาด้วยคือหาตะกร้าไปเจอนะครับวันนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่มาเยี่ยมชมสวนนะครับก็
<laughs> ได้ครับโอเค ได้ครับพี่นพ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ